สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเลยนะครับในวันนี้นะครับอยู่ในเกม Minecraft นะครับผมสามกากผจญภัยอยู่กับพี่เฟรมก็ไทม์นะครับผม
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับพี่สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม
ครับ
เย้
ใช่ครับในวันนี้นะครับผมเราทำการเล่น Minecraft นะครับแต่วันนี้ที่เราทำการเดินมาไกลแล้วนะครับเพราะว่ารู้ไหมทำไมไทม์พี่เฟรมเนื่องจาก
ทำไมอ่ะ
เรา
ว่านะครับ
อะไรวะ
หลงทาง
ผมเราหลงทางแล้ว
คุณปั๊มของแน่เลย
ใช่ครับประเด็นหลักของเรานะครับผมเคยรู้ไหม
อ้าวใช่ด้วย
ไม่ก็คือแบบหลงทางไงหลังจากที่ฟาร์มของแล้วประเด็นหลักของเราครับผมคือว่าเราจะไม่กลับบ้านครับเรา
อ๋อ
เรา
ต้องหาแท่นหินศิลาเปิด
เอา
map ให้เจอไม่งั้นเราจะกลับบ้านไม่ได้
แล้วของที่พี่ดองไว้ในกล่องอะไรแย่
พี่ต้องหาแท่นหินให้เจอเพราะว่าผมก็จำพิกัดบ้านไม่ได้นะไม่มีใคร save พิกัดบ้านไว้ครับสิ่งเดียวที่คนจะกลับบ้านได้คือหาแท่นหินให้เจอครับผม
ไปละ จบแล้ว
จริงๆเมื่อกี้ผมก็อยู่แถวบ้านนะ
ไม่เป็นไรหรอกทำนะหรือว่าล่ากมาแล้วกันโอเคก่อนอื่นไปตบตัวข้างบนก่อนดิพี่เฟรมตัวข้างบนอะ
เฮ้ยอะไรวะน่ะดำแดงแดงนั่นน่ะ
ใช่ใช่ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน
มังกรนั้นมันเหิมเกิมกันไปแล้วนะ
เออ เฮ้ยไม่มีอาหารเลยว่ะ
เอ้ยเดี๋ยวกูให้ข้ามมังกรให้เสร็จก่อนข้ามมังกรให้เสร็จ
โด
หิวข้าวหิวข้าว
ก่อนไป
กินเนื้อมังกรได้กินเนื้อมังกรได้
เดี๋ยวมังกรมันติดไฟนะ
เออเนาะใช่ใช่ใช่
ป้าพี่เดี๋ยวผมทำการ
ผมบิน
เออ
ขึ้นไปตบมันก่อนขึ้นไปตบมันก่อนนะ
ได้
ไอ้ข้างบนน่าจะมีทองใช่ไหมพี่อยากได้ทองเอาพี่เอามาปั๊มคิตตัน
มีทองมีทองอยู่มีทองอยู่มีทองอยู่
ใช่ใช่ เอ๊บเอ๊บเอ๊บไหนวะ
มาปั๊มคิตตันเลยด้วยเฮ้ย
มังกรอะไรทั้งหลายแหล่
สู้มัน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 
Magic Missile ฟิว
มันจะไม่ใช่เลย
โอ้มังกรมังกรมังกรโอ้โหตีแรงตีแรงตีแรงจัด
ยอดสุดยอดสุดยอดสุดยอด
โอ้มันไม่ใช่แค่มังกรที่มาตีผมเว้ยมันคือมีพวกตัวจุกจิกจุกจิกมาตีด้วย
ตัวอะไรวะน่ะ เออแล้วพี่เฟรมอยู่ไหนอะ
ตัวอะไรวะลูกน้องมันเด้อพี่อยู่ข้างล่าง
ลูกน้องมันพวกจุกจิกจุกจิกโอ้ยตกน้ำ
พี่เฟรมไปไหนแล้วอะ
เกือบตาย
พี่อยู่ข้างล่างพี่อยู่ข้างล่าง
อ้าวเหรอ
แล้วไม่มีใครขึ้นไปข้างบนเหรอ
พี่กำลังหาทางขึ้นอยู่
มันก็ต่อบล็อกขึ้นสิครับพี่
เนี่ยผมอยู่ข้างบนแล้วเนี่ยไม่มีใครอยู่เลย
หาทางก็ไม่มีบล็อกไงพี่กำลังฟาร์มบล็อกอยู่
อ๋อฟาร์มบล็อกอยู่
แต่ผมอยู่กับมังกรด้วย
ถามข้ามังกรดิแต่ไม่รู้คาถาไฟทำใช้มังกรได้ผลหรือเปล่าวะ
โอเค
ไม่ได้ไม่ได้อ๋อโดนกัดแล้วอ้า
ไม่น่าได้ไม่ได้มันเป็นมังกรไฟ
เออว่ะว่าตอนนี้ว่าทำ
อ้า
โอ้ยทำตกมาที่เดียวกูเลย
ทับตายบอย
กินไปหรอกไอ้น้อง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เอาจริงนะผมว่าเราต้องกำจัดมังกรตัวนี้ได้ก่อนเว้ย
Magic Missile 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 อ้า
โอ้ดู กะจะจัดการกันแค่สองคน
พี่แฟมขึ้นไปข้างบนดิโอ้ยทำตายพี่
อ่าโดนกัดตายแล้
บอย
วช่วยด้วย
โอ้ผมกำลังตาย
เอาแล้วพวกมันอยู่ไหน
ผมกำลังตายผมอยู่กับผมพี่แฟมพี่มา
อ่า
พี่จะไม่ ทีพีพี่อยู่ข้างบน
เร็วพี่
ผมก็จะขึ้นไปได้
ตายกันหมดตายกันหมดแล้ว
ด้วย ด้วยค่ะด้วย
โอ้ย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 
เฮ้ยเดี๋ยวผมไปช่วยไปทำก่อนทำอย่าเพิ่งนั่นนะเดี๋ยวกูไปช่วยเอง
เดี๋ยวกูยิงมันจากข้างบ้านล่างข้างล่างข้างล่างข้างบนข้างบนสิ
เอางี้พี่แฟมพี่ตามหาทองไม่ได้เดี๋ยวผมลงไปจัดการเป็นแบบพระเอกเอง
มันตายแล้วมันตายแล้วพี่ยิงมันตายแล้วเมื่อกี้
ว่ะช่วยไป
มา
โอ้โห
ทำก่อนช่วยไปทำก่อนแป๊บนึง
เร็ว
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็น
จะทำนะ
มาเร็ว
ไงล่ะเนี่ยกูยิงนัดเดียวตายคืออะไรวะเนี่ย
ตายแล้ว
ชุบแล้วชุบแล้วทำชุบแล้วทำไอ้ธนูมึงแรงแรงสุดในหมู่เพื่อนแล้วไม่ช่วย
เอ้ยบอกได้แล้วเอาก็บอกพี่ขึ้นไปไม่ได้ไม่มีใครรอเลย
ใช่ใช่ อ้าว ตายแล้วเหรอ
ตายแล้ว
บอกแล้วนัดเดียวตาย
ไหนเนื้อไหนอยากได้เนื้อ
เนื้อกินมันติดไฟนะเอาไปเลย
ได้ตาย ไอ้ทองเอาไปปั๊มเมจิกได้นะไอ้เนี่ย
เอาดิพี่เอามาเยอะเลยพี่เราต้องหาอย่างที่เราพูดนะครับหาหมู่บ้านให้เจอนะครับถ้าหาหมู่บ้านให้เจอเราก็
โอเค
ใช่
จะนั่นไม่ได้นะครับกลับบ้านไม่ได้ผมเจอนั่นด้วยผมเจอรังเมดูซ่าด้วยแต่ว่าผมทำหายไปแล้วใช่
เหรอ อ้าวโธ
เราไหวเออเราไหวเออ่
คือเมดูซ่าตอนนี้ยัง
ไม่งั้นนะโหดเลยอ่ะ
ไม่ถึงเวลาที่เราสู้มันเว้ยเพราะเราสู้มันไม่ได้
ยังไม่ถึงเวลา มีภาพปิดตา
เออ
กี้ถ้าเจอถ้ำไอเมดูซ่านะโหบอกเลยของดี
ถ้าเกิดได้เมดูซ่ามาคือแบบเก่งสุดในเกม
ของดีว่ะ
อืม
แล้วไม่มีใครสู้ได้แล้วไม่ตูเลยวะ
หน้านี่มองไม่ได้เลยมองหน้าไม่ได้โอ้ยอะไรวะ
นี่มีอะไร
ยอดยอด
โอ้มี spark bomb โอ้ผมคิดว่าหอคอยนี่
โดนปลากัดอีกแล้ว โอ้
มีตัวยิงด้วยเหรอ
หอคอยนี่มันเป็นหอคอยเหมือนแบบบ้านนั่นเลยว่ะบ้านทั้งหมดเยอะเลย
บ้านพ่อมดแน่เลย เฮ้ย
ใช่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 
มีห้องแยกด้วยอันนี้
เอ้ยบ้านทั้งหมด
เฮ้ยมีพ่อมด
ฟาร์มฟาร์มฟาร์ม
จริงด้วยดูดิ
อยู่
พี่เฟรม
โอ้แล้วทำไมพ่อมดเป็นงี้วะ
แถวนี้มีสวนลมบ้านทั้งหมดที่แบบว่ามีหลาย skill เลย
โอ
ใช่เออโอเคอ้ยู่ไหนไปเด้อไปเด้อไปเด้อเดี๋ยวจะปั๊มทองก่อน
เออ
อุ้ย skill ใหม่ skill dart
เคได้ป่ะพี่เค
skill อะไรก็ไม่รู้ skill ward
เออ
หวาด
skill อะไรเนี่ยโอ้
ดีแล้วดีแล้วพี่จะได
้
เอา magic ออกจากตัวสักที
ตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มีหวาดนี่มันน่าจะเป็น skill ปักมั้วะปักเลยมัน
น่าจะใช่
บาทนี่เป็น
เปิด map
แน่เลย
ไอ้นี่ป่ะกับดักกับดักเหมือนที่พี่ได้อะ
เออไม่
เออน่าจะ
น่าจะใช่
แน่นะ
เนี่ยตอนนี้ผมยังหาไอ้แท่นหินไม่เจอเลยแท่นหินหายากยังวะ
โอ้อะไรนี่ อะไร
ปิ้ว
อะไรกัน
ปิ้ว skill กระโปกมากเลยโอ้ยโอ้ยเอ้ยไม่ติดพิษด้วยติดปะไม่ติดโอ้ถามผมไปให้
อืม เป็นไง ไม่เห็นติดเลย อะไร
skill อะไรพี่เนี่ยโอ้อันเดิมพี่ก็ดีอยู่แล้ว
<chuckles> เออ
เอาจริงนะรู้สึก skill
แรงไหมแรงไหม
กูไม่ได้เปลี่ยน
ที่เราได้มาตอนแรกแม่งดี
แรงปะ
หลอดเดียว
สุดแล้วนะ
ฮะหลอดเดียว
หลอดเดียวหลอดเดียวใช่
เฮ้ยก็แรงอยู่นี่ถ้ายิงปุ๊บปุ๊บปุ๊บเออเออ
เฮ้ยบวกกูแตกโอ้
นั่นดิ <laughs>
เฮ้ยไม่เป็นไรพี่มีหมวกสำรอง
ไม่มีหมวก <chuckles>
พี่มีหมวกสำรอง
หมวกอะไรเมื่อกี้ก่อนหน้านี้หมวกมังกรเหรอ
โอ้โอ้ย
เออหมวกมังกร
อ่าพี่เอาไปเอาไปอ่ะ
เอ๊ะมันทำไรหมวกมังกรพี่วะ
เอาหมวกมังกรอันหนึ่งสองสามสี่ห้านี่
เอาล่ะระหว่างที่คนกำลังตามหาของอยู่ผมจะออกผจญภัยอยู่คนเดียวนะ
โอเค เฮ้ยเดี๋ ยวค่อยทำเดี๋ยวให้หมวกนี้แตกก่อน
เราปล่อยเอ้ยเสียงอะไรวะเสียงอะไรวะ
เสียงอะไรอะ
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะพี่ไปดูดิ
เมื่อกี้เสียงอะไรอะ
ไหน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 
พี่เฟรมไปไหนแล้ว
เอาพี่เดินนี่ตัวอะไรอ่ะ
นี่ไงตัวอะไรวะมันคืออะไรอ่ะ
อะไร
เราคลิกขวาใส่มันไม่ได้ไม่ได้
ทุกคนโดนอะไรกัน
ดาร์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 แตก
เออ อื มเอ้ยได้อะไร
ทำไมทุกคน
เออไงล่ะ
มา
ดูพยายามต่อสู้กันจังเลยกูวิ่งอยู่คนเดียว
อะไรอ่ะ
เกี่ยวมัน
เดี๋ยวให้ทุกคน
ตัวบิน
อะไรใช่ไหม
เดี๋ยวผมจะอธิบายทุกคนก่อนนะครับแต่ว่าผมขอหา
ตัวบินที่เรามัน
ว่าไง
หมู่บ้านก่อน
คาบเราอ่ะ
copper coin มันเอาไว้ทำการแลกกับ NPC
เฮ้ยพี่วิ่งเร็วว่ะ
เออ เฮ้ยทำไมวิ่งเร็ววะเกิดอะไรขึ้นทำไมวิ่งเร็ว
ดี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  เราได้ buff เราได้ buff เราได้ buff จากพูดไงพูดผีปีศาจ
อ๋อเหรอ
เออ
แต่มันก็ยังวิ่งเร็วอยู่นะ
เอ้ยไหนๆก็ไหนๆละอะขอฟาร์มนี่ไปก่อนโอ้ย
เฮ้ย โอ้ยดอกไม้เอาดาร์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 
ห้าวห้าว
ตอนนี้ที่เราควรไปจากที่ผมคิดนะเราควรที่จะเดินไปเรื่อยๆพี่เดินจนกว่าจะเจอหมู่บ้านอะเดินไปเรื่อยๆเลย
อ๋อไม่นะ
โอ้
ตอนนี้เราเป็นแบบเขาเรียกว่าพวกไร้จุดหมายอะ
อันนักผจญภัย
นักผจญภัยเต็มตัวอะไรเงี้ยเออไร้จุดหมายไปเลยว่าแบบ
เราเป็นนักผจญภัย ใช่
เราไม่รู้ทำอะไรอะมันไม่มีอะไรทำเราต้องหาหมู่บ้านก่อนอะ
อ่า
ไอ้ทำตาย
ไม่นะ
ตอนนี้นักผจญภัยขาดแคลนอาหารมากเลย
เอออาหารไม่มี
เออ พวกคุณเป็นนักผจญภัยพวกคุณต้องหาอาหารกันได้นะครับนะ
มา
เอ้ยไปเจอบอสอะไรก็ไม่รู้สักอย่างหนึ่งตัวเบลอเลย
ก็ พยายามสู้ๆแล้วกันนะ ใช่เหรอโอ้ยตัว
เฮ้ย
สัตว์น่ากลัวโอ้มัจฉานุเหรอ
น่ากลัวน่ากลัวว่ะ
ไหนไหนอยู่ไหน
โอ้เอ้ยพี่ผมมีหนังสือเวทพิเศษก็คือเป็นระดับ advance เลยไม่รู้ว่ามันคือเวทอะไรต้องลองใช้ดู
เฮ้ย โอ้
เฮ้ยยอดว่ะต้อง
ระดับ
ไม่รู้อ่ะ
ลองใช้แล้ว
advance เลยเหรอ
ระดับ advance ระดับ advance ระดับแบบระดับขั้นสูงเลยอ่ะ
โอ
โอเค้
เอาว่ะ
เฮ้ยนี่ไม่ใช่ธรรมดาแล้วล่ะเอ้ยพี่
โอเคดี
เผื่อสนใจนะเดี๋ยวแบบว่าเดี๋ยวแบบ
สนใจเลยวะ
part เนี่ยเราหาที่จุด warp เจอใช่ไหม part หน้าเราจะไปตะลุยต่างมิติกันได้แล้วล่ะนะ
ตามมิติอยู่ไหน
เหรอ
จะไปไหมล่ะตามมิตินะ
มีด้วยเหรอวะ แน่นอนแน่นอนพี่รู้สึกว่าพี่เทพมาก
ดาร์ดดาร์ดดาร์
มึงมีธนูอ่ะคนที่มีธนูคือมึงไม่มี
เอาไหมครับผมโหดอ่ะผมโหดอ่ะ
ไม่เกี่ยวครับคุณมีธนูครับ
ดาร์ดดาร์ดดาร์ด
ดูถูกว่ะ
เอ้ยมันต้องลองพี่ขอไปเนี่ย
โอ้ย โอ้ย
ตีมันลูกพ่อตีมันลูกพ่อ โอ้โหตีแรงจัดตีแรงจัดมังกร
ไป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 
มังกรมังกรหยุด
อยู่กันโอเค
โอ้
โอ้การที่มีเวทฮิวติดกับตัวนี่โคตรดีเลย
ใช่ใช่ดีมาก
โอ้ผมไม่มีเวทฮิวอะมีแต่เวท
เฮ้ย
เอาไว้สาบ
เนี่ย คุณไม่เคยเอาไว้ช่วยตัวเองอย่างนี้แหละ
อ้อแตก
ไม่เคยช่วยตัวเองได้ดูจบแล้ว
เป็นไงล่ะตายเป็นไงเป็นไง
ไม่ไหวอะ
แบบว่าโต
ถูกฆ่าโดยเฟรมดราก้อนดูเนี่ย
เรียบร้อยตายดับอนาถเลยเป็นไง
คุณไม่มีพวกผมคุณก็ทำอะไรไม่ได้
ทุกคนครับผมขออุปกรณ์มังกรหน่อยอุปกรณ์คุณจะพังแล้วเฮ้ยนี่หมู่บ้านหรือเปล่าวะ
กูเดินไปเดินมากลับมาที่เดิมโอ้เจอไอ้ไทม์เลยไทม์ต่อขึ้นไปหมดอะ
อ๋อผมจะฆ่าโกเลมมันบังอาจมาฆ่าผมผมก็เลยจะฆ่ามัน
โอ้ย
ไม่นะไม่ถึง
กูรู้สึกว่า ตอนแรกว่ากูไปไกลนะพอกูเจอสองคนนี้ทีไรกูรู้สึกว่ากูวิ่งเท่าไหร่กูก็กลับมาที่เดิม
สวัสดีสวัสดี
อ้าวผมไปไม่ถึงอ่ะ
กูโป่งกูท้อ
ไปไม่ถึงใฝ่ฝันว้า
อยากได้อาหารงั้นเหรอมานี่สิพี่เฟรมมาเนี่ยเราไปช่วยทามก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเอาอาหาร
เฮ้ย
ผมตก
ทำไม่ทำตาย
ผมตกตาย
มานี่
เอ้ยติด
ทำอยู่ไหน
มานี่มานี่
ติดแล้ววะติดวะ
อาหารไปอาหารไปอาหารไปทุกคนเอาอาหารไปมานี่มานี่มานี่
อ๋อ ติดติดไหนไหนไหน
เฮ้ยอะไรคุณเสกอาหารเนอ
ผมไม่ได้เสกครับ
เฮ้ย
ผมวิ่ง
ใช่ปะเนี่ย
เดินทางมาไกลแสนไกล
ไหนเอาอาหารมาเอา
ให้กูกินเนื้อดิบ
มึงก็เอาไปเผาสิมึงกินจ้า
ดูเนื้อดิบผมไม่กิน
เผาไม่เป็นหรอกครับเผาอ่ะ
โอ้ยมันนานมันนานนะผมไม่อยากเผาเท่าไหร่เวลา
เฮ้ยตัวอะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ย
คุณไม่ปรึกษาผมไงเดี๋ยวเวลาจะฆ่าแกอย่าเพิ่งเดี๋ยวพี่ฆ่าเองเด้พี่ฆ่าปุ๊บเผาปั๊บ
เฮ้ เค
มาดู
เค
เนี่ยเรามันคนละชั้นเรามันคนละชั้นไง
ทำไมความสามารถคุณมันโหดจังวะ
เออดูไว้ดูท่านอาจารย์ไว้
แล้วพี่เฟรมเจออะไรอ่ะ
รอ
นี่พบด
เฮ้ยไงพ่อมดไฟบอกแล้วมันคือตัวที่โหดมาก
เฮ้ยโอเคเฮ้ยมันโอ้โหมันอมตะ
เอ้
เฮ้ยผมได้เวทมนต์ใหม่มาเวทมนต์ระดับ
ยได้อะไรอ่ะ
คืออะไรเฮ้ยของ
master
โอ
จริงมาเด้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 มา
้
อุ้ยกูตายอีกแล้ว
เด้เอามานี่บอลเอามาเด้พี่บีดี
ไปพี่ ไหนไหนวางหน่อยวางหน่อย
พี่บีดีพี่บีดีเอ้
พี่
ยเราต้องแบ่งเวทบนกัน
เดี๋ยวขอ up ด้วยกัน
ดีวะดีวะ
เอาดอกไม้มา up ดาวกัน
ไอ้ มันอัพดาวได้ด้วยเหรอ
ไม่ก็ up ยังไง
อ๋อไอ้ซ่อมเขาเรียกซ่อม
up ซ่อม
ไหนวะไหนวะ
เวทมนต์
ไหนเมจิกอะไรอ่ะ
ใส่ไปเลยอย่าใส่ทีละอันนะใส่ทีละหลายอันเลยประมาณ10 กว่าอันนะมันถึงจะซ่อมได้เยอะเดี๋ยวเอาไป
ไหนไหนไหนขอดูหน่อยขอ
ได้
เดี๋ยว
ดูหนังสือหน่อย
แป๊บ ขอลองใช้ก่อนนะ เวทมนต์ระดับ master อย่างนั้นเหรอ
นี่ผมอุตส่าห์เปิดไอ้นี่เลยเนี่ย
อัน นี้มีนี่ป่ะมีนี่มีสองอันมีเวทมนต์ระดับ
นี่
master กับเวทมนต์ระดับ
อ่ะไหน
ตำนานเอ้ยระดับ
ตำนานแบบเฮ้ยลองทีละอันนี่ลองทีละอันก็ได้ไม่เป็นไรหรอกลองเอา
master ขอลองหน่อยระดับ master
ไหนอะ
คำสาปมันคือเรื่องเวทมนต์คำสาปเว้ย
ไหนอะคำศัพท์แล้ววะ
โอ้อย่าเลยไม่เอาหรอกยิงใส่จาบรีนดิ
พี่รอผมรอยิงคำสาปใส่พี่นะคำสาปแห่งแอนฟรีเบน
โอ้เลือดลดเลือดเหลือ2หลอดไอ้ลดหาย2หลอด
ให้สองหลอดเหรอ ถามว่า
เออ
มันดีขนาดนั้น
โอ
โคตรกระ
มันก็ไม่ได้
้
โปงเลยว่ะ
ขนาดนั้นนะ
เอาออกเถอะไปเอาออก เอ้ยแต่มันได้คำสาปที่มันจะได้ตลอดไปเนี่ย
อ๋อ Greater Fireball เอ้ย skill ที่ผมหายไปมาแล้ว
โอ้มัน ไหนขอบ้างขอบ้าง
เฮ้ย ของ ให้ทำอ่ะไอ้หนังสื
เนี่ย skill นี่ไง
อน่ะ ไม่ทำหนังสือเอาหนังสือนั้นให้พี่เฟรมดิหนังสือยิง fireball
โอเคเอ้ยลองบ้างลองบ้าง
เนี่ยแหละ skill เนี่ยแหละที่มันหายไป
พยายามตามพี่บ้างตามพี่บ้าง
เอาละครับเอาเลยครับเอาเลยครับ
ชึบแล้วก็
โอเค
ลองดูลองดู
พี่เฟรมได้เวทไฟแล้วลองใช้ดิพี่
หาไปเจอนี่ไง
ดี
เค
อ๋อ หมวกแตกหมวกแตกเอ้ยใครมีชุดเกราะมังกรบ้างอะใครมีหนังมังกรเหลือบ้างขอหน่อย
หัวแตก โอ้
เหลือ3 อันนะผม
โหโอ้ยทุกคนพี่จะตาย
ไม่เป็นไรพี่ผมสั่งคอให้แล้วก็ชุบมา
โอ
พี่หมวกแตก้แล้วพี่ก็เลยตายไง
เออ
ใช่พี่กำลังจะนี่ไงพี่กำลังจะฮิวตัวเอง
ไม่เป็นไรส่งคอให้ส่งคอให้
เดี๋ยวพี่เกิดไม่ต้องชุบเดี๋ยวพี่เกิดเพราะว่าเดี๋ยวพี่ต้องรีดิต้องรีมอนสาบพี่
ไม่ได้เลย เอ้ยแล้วไอ้คริสตัลตรงเมื่อกี้มันไปไหนแล้ววะ
มอนสาบพี่ให้เลือดมันหาย2หลอดไงแบบหายตลอดไปเลยนะ
ไหนวะสาบ เออรอ
ใช่ใช่
เออ มันจะหายถาวรเลย
อี
มันโหดเกินไป
อ้าว Darkness
โอเค
สมแล้วล่ะที่เป็นเวทมนต์ระดับ
นี่ทำดาบ
master น่ะ
ไหนอะไอ ที่ซ่อมอยู่ไหน
มีใครมีชุดเกราะมังกรบ้างครับกูพูดมาหลายรอบแล้วหนังมังกรเนี่ย
ผมจะโดนไอ้นี่ตายแล้วไม่นะ
มีใครมีหนังมังกรบ้าง สาบแม่งเลย
บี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 
ไหนว่าสาบ
เอาหนัง มังกรมาให้ทำมึงครึ่งฆ่ามังกรไปมึงไม่มีหนังได้
no no no
ฮะ
ยังไงหนังมังกร
หนังอยู่บนหัวกูนี่ไง
ไม่ใช่เหรอ มังกรแดงไง
อะไรนะเออหนังมังกรแดงอ่ะอยู่
เออใช่
หนังอยู่บนหัวกู
ไหน
อะไรไม่อยู่ได้แต่เนื้อ
นี่ไง
แล้วหนังอยู่กับใคร
กูนี่ไง
อ้าว
อยู่บนหัวกูเนี่ย
ว้าวสาบแม่งเลย
เอากูผิดอะไรเนี่ยกูได้ตั้งนานแล้วโอ้เราช้านี่ไงเอ้ยสามารถซ่อมชุดพ่อมดได้นะ
อะไรเนี่ย แซลมอนอะไรวะ
เอ้ย
แล้วมึงสาบกูทำไมกูสาบตายแล้ว reset
<laughs>
ชิบหายแล้วพี่
จ้าอ๋อเหี้ยพ่นไฟ
ผมกำลังจะผมกำลังจะไม่เหลืออะไรแล้ว
อ้าวแล้วถ้าโดนสองครั้งมันจะเป็นอะไรไหม
ไม่เป็นไรแค่หัวใจหาย2หลอด
เออ
ไหนขอดูหน่อยอีกครั้งหนึ่ง
อะไรอะกูสา reset อะดูดิดูเราพร้อมที่จะลง dungeon หรือยัง
อ้าว
พร้อมแล้วครับ
เราจะต้อง
เองพังเหรอเนี่ย
ไปเก็บเกี่ยวเอ้ยเดี๋ยว
มา
มันอยู่ไหนเอานี่ไปลองไปเห็นปะ
ไป เห็นดิ
เนี่ยเอ้ยไอ้มอนเห็นอะ
เบียร์ไง
ไปลุยเราต้องลง dungeon แล้วต้องไปหาของที่มันดีกว่าที่เรามี
โอ้
ถึงเวลาที่เราต้องไปโจมตี dungeon ก่อนที่จบคลิปนี้แล้วล่ะในเมื่อเราไปทำอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นไม่ได้แล้วก็ต้องไปลง
ใช่
dungeon นะทามวางโต๊ะ craft ไปหน่อย
dungeon
2 hours later.
นี่ไง
นี่ไงนี่ไงเจอแล้ว
ลงเลยโอ้โหไปลงทางลัดว่ะเอ้ยลงแบบรวดเร็วนะไปคนละทางไปคนละทางถ้า
อ้าวสุดยอดสุดยอด
อันนี้ทางนี้เจอแล้ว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 
ใครเจอ เอาเจอแล้วไป
โอเคโอเคเราลงล่างเลยครับเพราะว่าเราข้างยิ่งล่างของยิ่งโหดครับผมเราจะเน้นของโหดนะฮะ
โอเค
โอ้อันนี้มีทางเดียวด้วย
นี่เอ้ยเจอแล้ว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 
ไป
ไหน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 
ยังไว
เดี๋ยว จบชั้นเนี่ยจบชั้นนี้จะเป็นชั้นของโหดจริงละ
หาดิจะยัง
เออยัง
เฮ้ยเลวินว่ะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเจอแล้วนี่ไงลงมาได้เลย
นี่ไงนี่ไงพี่เอ็ม
ไปเลย
เอาละชั้นโหดมาแล้ว
โอ้ ถ้าฉันไม่โหดจะเป็นไงวะ
ขอได้ธนูหน่อยเถอะครับ
ฮะ ฉันไม่โหดอ่ะ
อยากได้ธนูแบบเฟรมอ่ะ
ไปแล้วครับไปครับโอ้ย
เออขอธนูหน่อยได้ไหมครับ
แหละคนโหดมันต้องอยู่กับของโหดแบบนี้แหละไม่มีอะไรเลยว่ะ
โอเค กรง spawner พวกนี้นี่อนาคตนี่คือสิ่งที่อันตรายสำหรับกองทัพเรามากเลยนะ
ทำไมอะ
แบบว่า
กรง spawner ไงที่มันแบบตบแบบมันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเราแป๊บเดียวเราตายแล้วนะ
มันได้ยินเสียงมังกรนะ
มังกรเหรอมีมังกรด้วยเหรอ
เหมือนได้ยินเหมือนได้ยิน
เออใช่ ได้ยินเสียงดังพุบพุบพุบเลยอ่ะ
เออปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
จริงจัง
น่า จะดีป่ะ
มังกร 5แล้วไงครับมังกร5ก็แบบผมพูดได้คำเดียวเลยครับก็มาดิก็มาดิก็มาดิ
ไปปะครับไปปะครับ ดูการในซอมบี้ใครวะเนี่ย
ตรงไหนวะตรงไหนที่เราไปเมื่อกี้วะเนี่ยเสียงมังกรมาอยู่ตรงผมอ่ะ
พี่มืดพี่มืด ซอมบี้
เออ
ดีละเราจะได้มังกรเพิ่มหนังมังกรสิ
เราจะได้แบบเป็นพวก
แล้วไข่มังกรนะม่อนแล้วไข่มังกรม่อน
ไข่มังกรอยู่ที่นู่นอยู่นู่นอยู่ที่นู่นเลย
โอ้มันเยอะมากอะไรก็ไม่รู้เยอะมากเยอะไปหมดเลย
เย่
ผมกำลังนั่งขุดไอ้นี่ให้อยู่พี่ ตกลาวา
เดี๋ยวแล้วพี่ตีโอพี่ตีโอพี่ตีโอ
เดี๋ยวผมนั่งขุดให้
มาแป๊บนึง
ตีไปเลยตีไปเลย
ขุดอันนี้ก่อนแล้วกันมันจะได้ไม่เยอะเกิน
โอ้ ยโอ้ยอะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ยโอ้โอ้เต็มไปหม่ดเลย
ไม
ว้า
ชิบหายแล้วโต๊ะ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 
ไม่พี่ตาย
เอาอยู่ที่ไหนอะพี่
พี่ตกอ่ะมันตกอ่ะมันตกมาได้ไงวะ
เอ้าไม่นะ
อยู่ไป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 
เฮ้ยเออมาเอ้ยเดี๋ยวผมจัดการตรงฝั่งนี้ให้
เออเออ เออเออ
เชื่อใจในตัวผมเปล่า
ทุบกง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 
เออ
ทุบกงใช่ไหมเอาละ
ใช่ใช่ใช่มันเป็นเยอะอะไรขนาดนี้โอ้ยมีใครก่อแตก
เวลาจงช้าลง
โอ้ย โอ้ยกูช้าด้วย
เอาหน้าชีวิต
เออนั่นดิช้าแล้วก็โดนยิงเลยเนี่ยตายแน่เออเรียบร้อยแตกเลย
ไม่ครับไม่เป็นไรทำเดี๋ยวพระเอกไปช่วย่เอง
ไม
มาแล้ว
ชิบหายแล้วก่อแตกไปแล้วเอานี่ไปแล้วกัน
ตายตายตายมีอะไร
นี่ไงออกมาแล้ว
ดู
ปะมีอะไรปะ
ไอรอนกระเลมออกมา
ของสิไม่มีอะไรเลย
บอกความเร็วบอกความเร็วยาฮิวมีตอนนี้มียาฮิว
นี่ไง
ตรงเนี้ย
ไม่มีเกาะเลยเหรอเกาะแบบเกาะอกอะมี
ตรงนี้ก็ไม่เห็นมีอะไรเลย
ใช่ก่อนไม่ค่อยมีเลยเอ้ยนี่มีรองเท้ากันไฟ5นะ
เกาะอกปะ ผมจะเอาเกาะอกพี่
รองเท้ากันไฟเอ้ยแอปเปิลทองว่ะเย่
ไอพี่เฟรมมีโต๊ะคราฟปะมีโต๊ะคราฟไหมผมมีเพชรครบ8
กินไปก่อนแล้วกัน
อันแล้ว
นี่เอาไม้ไปไม้ไป
เมื่อกี้เราได้ยินเสียง
ไหน
มังกรตรงไหนวะ
ไม้เยอะได้ไม้เยอะได้ไม้เยอะได้ เออว่ะตรงไหนวะเนี่ยไม้ไป
เอามาพี่เอามา
เนี่ยเสียงมังกรมาอยู่แถวๆเนี้ยเนี่ยมาฟังดิตรงแถวๆเนี้ย
ไหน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 เฮ้ยนี่มันแร่ดีนี่วะ
ได้อะไร
ไอ้แร่เขาเรียกอะไรนะแร่เมจิกยักษ์
เฮ้ย
เฮ้ยเออว่าเล่นไม่จิกยักษ์
ใช่
โอ้
แล้วก็ได้ยินเสียงอนาคอนด้าเหรอเสียงอะไรวะ
เสียงอะไรวะ
แต่ผมได้ยินเสียงไอ้นี่นะได้ยินเสียงแบบมันบินอะ
โดน อ๋อมันก็แค่ฟาร์มได้แร่เมจิกเยอะเฉยได้ประมาณ3 อัน
แล้วเสียงมังกรมันบินอยู่ตรงไหนวะ
ใช่ ทำได้ยินอยู่ไหน
เออแถวๆเนี้ยพี่เนี่ยเฮ้ยแต่เสียงมันเงียบไปแล้วอะ
เสียงอะไรเหมือนกิ้งก่ายักษ์เลย
อยู่พี่เสียงอยู่นี่เลย
ไหนอะ
อยู่ข้างบนอะ
ไหนเสียงอยู่ตรงไหน
มันอยู่ข้างบนหัวเราเลยอะ
เหรอ
ใช่ปะ
เฮ้ยเดี๋ยวดัดยังไง part หน้าเราไปต่างโลกอีกแล้วพี่หาเพชรได้เจอหน่อยดิเม็ดหนึ่ง
เย่มันน่าตังโลอะ
ผมเอาเพชรไปครับเกาะแล้วอะต้องหาเพชรได้เจอเม็ดหนึ่งอะ
ไม่เจอพี่เจอแต่มรกต
โอ้ไม่นะไม่มีเอ้ยจำได้ว่าในกล่องมีเพชรอยู่นี่อันนึงอะในกล่องก่อนที่เราตีเมื่อกี้
น่าจะใช่
ใช่เหรอ
อืมเหมือนจะเจอเพชรอยู่หนึ่งอันนะเม็ดเดียวพอดีด้วย
ยัง ไม่ รู้
เราต้องเอาเพชรแค่เม็ดเดียวเว้ยเราต้องรีบหาเพชรเม็ดหนึ่งก่อนไม่งั้นเราจะไม่สามารถจะไปต่างโลกได้ลงรอบก่อนนี่คือแบบโอ้ใกล้ตายลงรอบนี้คือแบบโอ้ easy easy
สบายสบายก็บอกอยู่เป็นไงเราของโหดไงเราของโหดก็อย่างนี้แหละ
เออใช่แต่
โอ้หลัง
เอาเป็นยังไงวะ
เรา
จากที่เราไปฟาร์มเป็นมหาจอมมหาเวทมา
เหรอเป็นมหาเวทแล้วเหรอเนี่ย
เราเป็นมหาเวทแล้ว
เป็น
เราต้องมี
ไม่ใช่
skill master ทุก
เป็นหมาเวท
skill สิ
เป็นหมาเวทอะตอนนี้
เราต้องมี skill master
เฮ้ยผมคมสี่
ทุก skill ก่อน
โอ้ยจะตายแล้ว
ถ้าเรามี skill master ทุก skill เนี่ยเราคือมหาเวท
skill master skill มันต้องมีได้จากไอ้นั่นดิได้จากไอ้เขาเรียกอะไรวะการที่เ
ใช่
อ๋ออะไรอะ
รา โอ้อันตรายอันตราย
เราเป็นไหนเนี่ยทางไหนวะ
TP มาเร็วใครอยากขึ้น
ไอ้ทามขึ้นไปก่อนเลยกูขวาเพชรเจไม่นึงก่อน
จะไป
มันสำคัญผายแล้วระเบิด
ไหนอะ
เออขึ้นไปเลยพี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยโดนระเบิด
โอ้ยนี่ไงไปหนึ่งที
โอ้เสียงอะไรวะเสียงวะ
กับดัก
กับดักระเบิด
ว้าย โดนกับดักฆ่า
โอ้โคตรจ้อยเลยมันเลย
เนี่ยมันได้ยินเสียงอะไรวะพี่
ไม่มีอะไรเลย คิดมาก
เออมันเสียงอะไรวะเห็นปะ
ทางไหนทางขึ้นอ่ะนี่เหรอโอเค
เสียงมันใช่มากเลย <laughs> เสียงเหมือนมังกรเลย
เออเสียงมันฟุบฟุบฟุบอ่ะ
หรือว่าข้างบน มันอาจจะอยู่ข้างบนก็ได้นะเว้ย อุ้ยอะไร
อ๋อ ได้ยินเสียงแล้วมันคือเสียงแอ้เมื่อกี้ ไอตัวบิน
นกอีก่อยโอ้
เออ
บอกแล้วว่าสกิลไอ้ไก่
โอ้
2,000 years later.
ก็บนมันมีอะไรนะไอ้บนปราสาทเนี่ย
จึ๊บ
ภาษาไหน
บนปราสาทเนี่ย
มีเพชรบุก tower ก่อนบุกหอคอยบุกหอคอยมันก็ทำพี่แม่ผม
นี่
เดี๋ยวได้โอ้ทรงจะจัด
บุกหอคอยกันนะมันมีเพชรอยู่
infinity
ได้
เรียบร้อยได้ธนูสุดโหดมาแล้ว
โอเค
นี่แหละเราก็ได้ธนูสุดโหดกันทุกคน
ข้างบนปราสาทไม่มีอะไรเลย
เฮ้ยแล้วทำไมเลือดผมขึ้นมาหนึ่งหลอดวะ
ใช่เหรอ เลิกกูขึ้นมาหนึ่งหลอด
เอาทำไมอ่ะ
เออเกิดอะไรขึ้นวะไม่รู้เอาพี่ไม่ขึ้นเหรอ
ไม่รู้นี่เป็นความสามารถ
มึงพี่ลดไป2หลอด
ว่าทำไมพี่ลดวะ
<laughs>
ด้วยคำสาปจากพวกมึงนั่นไง
เฮ้ย
แย่แย่
เออว่ะทำดาบ mending ดีกว่า
มันดิ้งเวอร์ชันนี้มีเหรอ
มี นี่ไงได้ดาบเหล็ก mending
เชี่ย
พอเอาเราไม่ขุดมันด้วยเนี่ยไอ้พวกเนี้ย
โอเคไปเร็วเร็วเร็วไปลุยลุย
ไปก่อนเลยไปก่อนเลยไปก่อนเลยเดี๋ยวผมเอาเพชรก่อนผมเอาเพชรก่อนผมจะ
ได้ยัง โอเค
เฮ้ยพี่ได้ธนูของผมปะวะก่อนหน้านี้ธนูของผมไปไหนแล้ววะ
ได้ปิด part แบบชิวๆ
เอ้ยนี่อะไรอ่ะทางโจรเหรอเนี่ย
ไม่รู้ว่ะลองลงไปดูดิ
มันจะมีทางลงมันจะมีทางลงบันไดยาวอยู่ทางนึงอ่ะอันนั้นทางลงไปใต้ดินเหมือนเดิมลงไปใต้ดิน
ใช่
อ๋อเหรอ
ที่เดิมอ่ะ
มันน่าจะเป็นบอสเปล่านี่มันเป็นอีกดันเจียนหนึ่ง
เออ
คนละ dungeon เหรอ
ใช่
เออ
dungeon เดียวกันไม่ใช่เหรอ
มา
ไม่มันเป็นบันไดลงเลยเว้ย
ก็บันไดลงมัน
บันไดที่มันไม่ต้องหมุนหมุนหมุนอ่ะ
นั่นแหละนั่นแหละมันจะลงไป dungeon เดิม
อ๋อเหรอ
ลองดูดิ
อ๋อ
เห็นไหมหลังๆนี่คือแบบชิวไอ้ทามเข้ามามีหีบนั่นอยู่มีเวทมนต์2อัน
ข้างบนมีข้าง
ทามเก็บเลยเวทมนต์2 อัน
ไหนวะ
นี่ไงเวทมนต์เนี่ย
พี่จะบอกอีกอย่างนึงก็คือมันเป็นคนละเหมืองกันนะ
อ๋อเนี่ยเหรอ
เก็บไปละ
ไม่ใช่เด็กเป็นคนละ dungeon กันนะ
โคดันเหรอ
อ๋อ
ใช่ใช่มันเป็นแบบอันนี้น่าจะลงมาแบบเขาเรียกอะไรลงมาบันไดเลย
โอ้ไม่นะ
โอ้ยกูตาย
ตายคู่ ตายคู่เลย
มีคนตายวะ
ไม่ใช่บ้านนี้ดิ
เจ๊ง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 
ไม่ใช่บ้านนี้บ้านเราคนไม่ใช่บ้านนี้
อ๋อเหรอ โอ้ อ๋อเหรอบ้านไหนวะ
โอ้โดจบละ
บ้านเราอยู่บ้านนู่นไกลนู่น
บันดูบันนู่นคือบ้านไหนวะ
เหรอ
บ้านนู่น
นี่ไงบ้านที่เริ่มต้นของเราเนี่ยตรงเนี้ย
ไม่บ้านเราจริงๆอยู่บ้านนู่นแล้วบ้านแบบไกลโพ้นนู่นเลย
เหรอ
เออเราเปลี่ยนบ้านแล้วไง
เฮ้ยจำได้ว่าเราอยู่บ้านนี้กันอยู่นะ
บอกว่าเราเปลี่ยนบ้านแล้วไอ้เถียงกูอีก
จริงๆเราคว รคราฟไปนี่ด้วยเวยไอเขาเรียกอะไรนะกระเป๋าแล้วไม่เอานี่ไปเหรอไม่เอาพวกชุดพวกอะไรไปเหรอพวกชุดเพชรอะ
เนี่ยมี dungeon ด้วย ไหน
นี่ไงอยู่กับพี่เลย
เนี่ยเหรอบ้านเรา
บ้านเราอยู่ บ้านอยู่ข้างหน้าบ้านอยู่ข้างหน้า
อ้าวเรียบร้อยภารกิจเสร็จแล้วเป็นไง
วู้กลับบ้าน
ภารกิจเสร็จเพราะผม
ยอดเลยครับยอดเลยครับ
บ้านเราอยู่นี่แล้วเป็นไงโอ้โหสุดยอด
เฟี้ยวฟ้าหอกเครื่องบินจริงเลยนะในสุดก็เจอบ้านแล้ว
เออ ดีนะที่เอะใจว่าเอ๊ะตรงนี้มันบ้านเราเปล่าวะจริงๆผมก็ ไอ้นี่แค่แบบว่าไม่อยากให้คลิปมันจบเร็วแค่นั้นแหละ
โอ
อ๋
เออ้
รู้อยู่แล้วรู้อยู่แล้วไง
อ
ใช่ใช่
ทำตายบ่อยแล้วไงคือแบบเปิดมาก็รู้แล้วว่านี่บ้านเรา
ผมแค่แบบเอ้ย ใช่ไง ในตรงนี้เอ้ยบ้านเรานี่แล้วทำไมเราไม่จะติดอ๋อเนี่ยแหละบ้านเราเรียบร้อย EP นี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมเนี่ย
แย่
ใช่ครับโอเคก็สำหรับ
โอ้โห
part นี้จบไปแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมนานมากนะฮะโอเค
เป็นไงทุกคนต้องขอบคุณผมนะเนี่ยได้ดูคลิปยาวๆ
กราบเลยก็เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับวันนี้ bye พอนอนเลิกครับผม
<chuckles>
สวัสดีครับเย้